สวัสดีค่ะ ผู้เรียนในระบบ E-Learning ทุกท่านนะคะ ดิฉันนางสาวหทัยกล้าแข็งนะคะ วันนี้จะมาบรรยายในหัวข้อ Reliability นะคะ หรือความเชื่อถือได้ของระบบไฟฟ้าค่ะ โดยจะแบ่งออกเป็น สาม บทด้วยกันนะคะ บทที่ หนึ่ง ค่ะ เป็นความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับความเชื่อถือได้ของระบบไฟฟ้าค่ะ บทที่ สอง ค่ะ เป็นการคำนวณค่าดัชนีความเชื่อถือได้ของระบบไฟฟ้าหรือ ไซฟี่ ไซดี้ นะคะ ส่วนบทสุดท้ายค่ะ เป็นการวิเคราะห์สถิติกระแสไฟฟ้าขัดข้องค่ะ แล้วเจอกันในบทเรียนนะคะ สวัสดีค่ะสำหรับบทที่หนึ่งนะคะ เกี่ยวกับพื้นฐานความเชื่อถือได้ของระบบไฟฟ้านะคะ ความเชื่อถือได้ของระบบไฟฟ้านะคะ หรือ reliability นะคะ of power system นะคะ คือความสามารถของระบบค่ะในการทำงานได้นะคะ ตามความต้องการภายใต้เงื่อนไขของสภาพการทำงานนะคะ แล้วก็ระยะเวลาที่กำหนดค่ะ ความเชื่อถือได้ของระบบไฟฟ้านะคะ กรณีที่มีกระแสไฟฟ้าขัดข้องนะคะ หรือ fault นะคะ ในระบบสายส่งหรือระบบจำหน่ายของเรานะคะ ผู้ใช้ใช้ไฟนะคะ ก็จะได้รับผลกระทบไฟดับนะคะ ทำให้ความเชื่อถือได้ของระบบไฟฟ้าของเราลดต่ำลงนะคะ ดังนั้นในการปรับปรุงระบบนะคะ เพื่อให้มีความเชื่อถือได้ของระบบไฟฟ้าที่สูงขึ้นนะคะจำเป็นต้องมีพื้นฐานนะคะ หนึ่งนะคะ ความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับระบบนะคะ แล้วก็การทำงานของอุปกรณ์ค่ะ สอง ความรู้พื้นฐานทางด้านวิศวกรรมแรงสูงค่ะ และการทำงานที่ปกติของระบบนะคะ ข้อ สาม ก็คือความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับด้านความเชื่อถือได้ค่ะ แล้วก็ยังมีความรู้พื้นฐานในทางการเก็บข้อมูลนะคะ จากภาคสนามนะคะ สุดท้ายก็คือความรู้ทางด้านการบริหารและการจัดการด้านการบำรุงรักษาค่ะ เกณฑ์ที่ใช้ในการออกแบบของระบบไฟฟ้านะคะ ก็จะมีเกณฑ์แรงดันไฟฟ้านะคะ เกณฑ์ความเชื่อถือได้นะคะ แล้วก็รวมถึงเกณฑ์คุณภาพไฟฟ้าค่ะ สมรรถนะของความเชื่อถือได้นะคะ หรือ reliability performance นะคะ คือความสามารถในการทำงานของอุปกรณ์หรือระบบนะคะ สามารถบอกในรูปของระยะเวลาเฉลี่ยนะคะ ที่ระบบทำงานก่อนที่จะเสียนะคะ เรียกว่า mean time to failure นะคะ โดยแบ่งออกเป็น สาม ประการนะคะ คือตัวอุปกรณ์นะคะ แล้วก็การดำเนินการนะคะ เพื่อให้ระบบทำงานได้อย่างต่อเนื่องนะคะ รวมถึงการบำรุงรักษาให้ระบบทำงานได้อย่างต่อเนื่องด้วยเช่นกันนะคะ การพิจารณาสมรรถนะความเชื่อถือได้ของระบบนะคะ หนึ่ง ก็คือเป็นการประเมินสมรรถนะความเชื่อถือได้ในอดีตนะคะ ซึ่งปัจจุบันนะคะ พี เอ ของเรานะคะทำการประเมินแบบนี้นะคะ ส่วนแบบที่สองค่ะ คือการคาดเดาสมรรถนะในอนาคตนะคะ โดยให้สอดคล้องกับการลงทุนเพื่อใช้ในการกำหนดค่าเป้าหมายของค่าดัชนีนั่นเองค่ะ ความเชื่อถือได้ของระบบไฟฟ้านะคะ สรุปก็คือคุณภาพของการจ่ายไฟฟ้านั่นเองนะคะ โดยวัดด้วยค่าดัชนีที่กำหนดเช่น ค่าไซฟี่ไซดี้นะคะ แล้วก็เป็นเกณฑ์ในการวางแผนระบบค่ะ รวมถึงข้อมูลเดิมเนี่ยมีความสำคัญค่อนข้างมากนะคะ ค่าดัชนี SAIFI SAIDI นะคะ ก็คือเป็นการบอกถึงคุณภาพของการจ่ายไฟฟ้านะคะ ให้กับผู้ใช้ไฟใช่ไหมคะ และยังเป็นเกณฑ์ในการวางแผนระบบนะคะ โดยส่วนนะคะสำคัญที่สุดนะคะ ในการประเมินค่าดัชนีนะคะ ก็คือข้อมูลค่ะ ผู้ที่บันทึกข้อมูลนะคะ ต้องมีความเข้าใจนะคะ ในการเก็บข้อมูลนะคะ และข้อมูลที่ได้มาเนี่ยต้องมีความถูกต้องด้วยนะคะ และทำไมต้องมีค่าความเชื่อถือได้ของระบบไฟฟ้านะคะ อย่างที่กล่าวไปแล้วนะคะ ก็คือจะบอกถึงคุณภาพของการจ่ายไฟนะคะ ที่มีต่อผู้ใช้ไฟนะคะ เป็นเกณฑ์ในการวางแผนระบบนะคะ โดยให้สอดคล้องกับการลงทุนค่ะ แล้วก็ใช้วิเคราะห์ปัญหาในระบบนะคะ สายส่งแล้วก็ระบบจำหน่ายของเรานั่นเองนะคะ โดยความต้องการของผู้ใช้ไฟเนี่ยเขาก็จะต้องการให้มีพลังงานใช้ตลอดเวลานะคะ ตลอด แปดพันเจ็ดร้อยหกสิบ ชั่วโมงนะคะ มีค่าความถี่ที่คงที่นะคะ ห้าสิบ เฮิรตซ์นะคะ ต้องไม่มี transient นะคะ แล้วก็ยังเป็น pure sinusoid นะคะ แล้วก็มีแรงดันที่คงที่ค่ะ ความเชื่อถือได้ค่ะ เราก็จะพูดในมุมมองของความเพียงพอนะคะ ก็คือมีโหลดจ่ายไฟให้กับผู้ใช้ไฟได้อย่างเพียงพอนะคะ แล้วก็พูดถึงความมั่นคงนะคะ แล้วยังเป็นระบบแรงจูงใจนะคะ ในการเพิ่มลดโบนัสให้กับพนักงานของรัฐวิสาหกิจที่เข้าประเมินผลผลงานนะคะ รวมถึงความอิสระในการบริหารงานนะคะ แล้วก็มีการประกาศนะคะ จัดอันดับผลงานของรัฐวิสาหกิจให้กับประชาชนทราบนะคะ โดยมีหน่วยงานที่ชื่อว่าสครนะคะคือคือหน่วยงานของรัฐค่ะ ที่ทำหน้าที่ประเมินผลนะคะดำเนินการของ พี เอ ของเรานะคะ โดยเราจะมี ไอ อาร์ ดี พี เป็นที่ปรึกษานะคะ โดยเกณฑ์การประเมินค่ะ แบ่งเป็น ห้า ระดับนะคะ โดยระดับ ห้า นะคะ ก็จะเป็นระดับที่ดีดีมากนะ ถึงมากที่สุดนะคะ รองลงมาก็จะเป็นระดับ สี่ นะคะ ระดับ สาม ก็จะอยู่ในเกณฑ์ที่ปกตินะคะ ส่วนระดับ สอง นะคะ เริ่มวิกฤตแล้วค่ะ ระดับ หนึ่ง ก็จะวิกฤตค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะคะ โดยการโดยการคำนวณนะคะ เราจะมีมาตรฐานนะคะของ ไอ ทริปเปิล อี นะคะ หนึ่งสามหกหก นะคะ ในปี สองพันห้าร้อย สองพันสาม นะคะ ที่ใช้ในการคำนวณค่าดัชนีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการสำรวจค่ะของการไฟฟ้าร้อยแห่งนะคะ ว่ามีค่าดัชนี SAIFI SAIDI CAIFI นะคะ หรือดัชนีตัวอื่นๆนะคะ ที่ได้รับความนิยมนะคะ จากรูปนะคะก็จะเห็นได้ว่าค่าดัชนี SAIFI SAIDI นะคะ แล้วก็ CAIDI นะคะ ได้รับความนิยมสูงที่สุดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะคะ ส่วนในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า ก็เช่นกันนะคะ ยังเป็นค่าดัชนีของ SAIFI SAIDI แล้วก็ CAIDI อยู่นะคะ ที่ได้รับความนิยมนะคะ นี่ก็จะเป็นข้อมูลนะคะที่แสดงว่าแต่ละดัชนีนะคะ ใช้ข้อมูลอะไรบ้างนะคะ ในการคำนวณนะคะ SAIFI ก็จะมี หนึ่งจำนวนผู้ใช้ไฟนะคะ วันเวลาไฟดับนะคะ อุปกรณ์ที่ทำงานชนิดของเหตุการณ์นะคะ ส่วน SAIDI ก็จะเหมือน SAIFI เลยค่ะ แต่ว่าจะมีระยะเวลาเพิ่มขึ้นมานะคะ ในการนิยามนะคะ กระแสไฟฟ้าดับว่ากี่นาทีนะคะ ก็มีผลสำรวจเหมือนกันนะคะ พบว่าในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เนี่ยผลสำรวจพบว่า ห้า นาทีเนี่ยได้รับความนิยมสูงที่สุดนะคะ ที่เป็นนิยามของไฟดับนะคะ แต่ในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า ค่ะ พบว่าเวลา หนึ่ง นาทีนะคะ เป็นเปอร์เซ็นต์ที่มีความนิยมสูงที่สุดนะคะ ที่จะนิยามว่าไฟฟ้าดับใน หนึ่ง นาทีนะคะ ส่วนประเทศไทยของเรานะคะ ค่าระยะเวลาไฟฟ้าดับนะคะ มีการนิยามไว้ที่ หนึ่ง นาทีนะคะ ถ้าน้อยกว่า หนึ่ง นาทีก็ตีเป็นไฟกระพริบนะคะ หรือ trip reclose นั่นเองค่ะ การแบ่งพื้นที่นะคะทั้งหมดนะคะ จะเป็นทั้งหมด ห้า พื้นที่นะคะ โดยเป็นการกำหนดเกณฑ์ความเชื่อถือได้นะคะ แบ่งตามความสำคัญของพื้นที่การจ่ายไฟค่ะ ก็จะมีเขตอุตสาหกรรม เทศบาลนครนะคะ เทศบาลเมือง เทศบาลตำบล แล้วก็พื้นที่ชนบทนะคะ นี่ก็จะเป็นคำนิยามนะคะ พื้นที่นิคมอุตสาหกรรมก็อย่างเช่น นิคมโรจนะนะคะ นิคมบางปะอินนะคะ เป็นต้นนะคะ ส่วนเทศบาลนครหรือเทศบาลเมืองนะคะ ของเราก็จะเป็นเทศบาลนครรังสิตนะคะ แล้วก็ลำดับต่อไปก็เป็นเทศบาลเมือง เทศบาลตำบล แล้วก็สุดท้ายเป็นพื้นที่ชนบทค่ะ ส่วนเหตุการณ์ไฟฟ้าดับใหญ่นะคะ ก็หมายถึงเหตุการณ์ไฟฟ้าดับถาวรนะคะ ที่มีความรุนแรงนะคะ เกินกว่าที่ระบบจะออกแบบไว้ได้นะคะ เช่น เหตุการณ์ภัยพิบัติธรรมชาตินะคะ เหตุการณ์เสาล้มเป็นต้นนะคะ ซึ่งเหตุการณ์เหล่านี้นะคะ เราจะได้รับการยกเว้นนะคะ ไม่ถูกมานำวิเคราะห์ในค่าดัชนีไซฟี่ไซดี้ค่ะ ค่ะ ก็หวังว่าผู้เรียนในระบบ e-learning ทุกท่านนะคะ คงได้รับประโยชน์และความรู้ของหัวข้อพื้นฐานความเชื่อถือได้ของระบบไฟฟ้าค่ะ